เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่
จากตอนแรก1ก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่สาวอะค่ะคือมันกลายเป็น10กว่าก้อนคือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะคือหนักมากแล้วก็หมอก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็ทรุดแล้วอะค่ะทรุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือทรุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งทรุด เลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ
มะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน 2 แสน
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุ50แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี59ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย3ก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็ จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณ10 เดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอแล้วหมอก็ คลำก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ2 อาทิตย์มีอาการปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณ1 อาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจากตอนแรก1ก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะ คือมันกลายเป็น10กว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ ก็คือคิดอยู่เสมอ คิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะ ไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีก1อาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะ สุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเค ต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็ทรุดแล้วอะค่ะทรุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือทรุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งทรุด ทรุดทรุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มะลงรัตน์ค่ะอายุ 48 ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราคม 59 ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก 4 รอบเป็น 8 รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก 30 แสงจบแสงวันที่ 26 กันยา 59 ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก 3 เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา 6 เดือน 6 เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจเขาเป็นคนยะลาพี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฮปปี้หรือว่าพี่ชยามรแก้วทองและสายงานและก็น้องๆในออฟฟิศทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เรา ก็ขอขอบคุณค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ